ฮัลโหล เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้มาอยู่กับ G Slot อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Fortune Tiger น้องเสือโคร่งนั่นเองนะจ๊ะ มากันที่ทุน 100 บาทนะ ไปเลย สำหรับคนที่ทุนน้อยๆนะจ๊ะ มาดูนะว่าเล่นยังไงให้แตกหนักให้แตกปังๆไปเลยนะ โอ้โหยังไงยังไงเป็นไงล่ะมึง มาดิ เราจะค่อยปั่นไปเรื่อยๆนะทุกคน ไป อุ้ยอุ้ย มีนักนักไหม มีนักนักไหม ยังไงสิ อุ้ยอุ้ยนั่นไง มาแล้ว33 บาทนะ มา เฮ้ยเฮ้ยยังไง โอ้โห ทุกคน โอ้โห พี่ส้มว่ะ พี่ส้มว่ะ จะมาไหม จะยังไง เอ้ยขอเต็มแผง อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ไว้ก็ได้ มาเอ้ย โคตรสวยนะทุกคน 150 ว่ะ มา ยังไง มันปังว่ะ โอ้โห ไหนดิ ฮึบฮึบ อีกนิดเดียว อู้สลับกันว่ะ สลับเฉย ยังไง ฮึบ โอ้ย เว้นไม่ไหวไหมแม่ เออยังไง โอ้ย ทำไมมันแบบเว้นช่อง โอ้เออเออมา มา มึงมา เว้นแบบนิดๆหน่อยๆแบบจะมาแล้วอะ ให้แบบใจสั่นไปดิ ยังอะ โอ้ย ไม่เต็มแผงให้หน่อยวะเอ้ย โอ้โห ดูดี อีกนิดเดียว จะลงมาเป็นแถวให้ก็ไม่ได้ ยังไง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ มา ในพี่โยกมาก็ยังดีนะทุกคน 25 บาทนะ เฮ้ย เว้นก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เห็นไหม อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ดูดิ มา ขอยัดปั๊บหมายเลยนะจ๊ะ ต้องเอาคืนนะ อุ้ย นี่ไง มาแล้ว 50 บาทไปดิ อุ้ย ต่อ โอ้โห มันไหลว่ะ มายังไง เฮ้ย มาแล้ว มาจนได้ บิ๊กวิน 200 เฮ้ย ในที่สุด มา นี่แหละ พี่ทอง พี่โยกมาเลยจ้า ยังไง ส้มนี่จิบไปแล้วนะ มาดิ ยังไงล่ะพี่ โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมาแล้ว50ไป ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่กดไลค์คลิปแล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะจ๊ะ ไปกันต่อ โอ้โห มาแต่ส้มเลยเหรอ อุ๊ย โอ้โห อีกนิดเดียว ฮึบ เฮ้ย อือหือ ยังไง ยังไงต่อ โอ้โห เอ้ย ยังไง โอ้โห เอ้ย มาแล้ว66 บาท มาดิ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว พี่ส้มของเรา มาอีกแล้ว เมื่อกี้แบบจะถอดใจแล้วนะ อือหือยัง อุ้ย มาไหมเต็มแผงไหมทุกคน เต็มแผง อุ้ย เต็มแผง อือหือ อุ้ย 300ว่ะ อือหือ ดอกนี้ โคตรสุดว่ะ เติมไม้ดิทุกคน มันต้องไล่ไม้ขึ้นไปนะ มา เพื่อความปังของเรานะ จะไป เมื่อกี้นั่งเงียบแล้วนั่งงอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอก โอ้โห สลับกันนิดเดียวนะอันนี้ โอ้โห ถ้ามึงให้ต่อโคตรสุดเลยนะเมื่อกี้ ยังไง อือหือ สวยงาม เฮ้ย เฮ้ย อือหือ จะยึกยึกยักยักอะไรบ่อยขนาดนั้นนะ เอ้ย มา 100 บาทนะดอกนี้ไป 500 แล้วทุกคน ยังไงสิ อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้มันยึกยักยึกยักนะ มา อุ๊ย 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 โอ้โห ยกติดกันนะ อือหือ เหมือนจะมา ยังไงพี่ มา อุ๊ย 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 อือหือ ทุกคน อีกอันเดียวอ่ะ ไม่มาวะ เสียดายนะ อือหือ เฮ้ย มา จัดมา อือหือ เฮ้ย อื้อหือ อีกนิดเดียว ขอลองไม้ 30 ดิ ยึบ อิ อึบ อือหือ เอ้ย ก็คือจะกินกันหมดเลยใช่ไหม ยังไง เฮ้ย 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 อุ๊ย ทุกคน หมาย 30 มา มา จงมา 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 อึบ จึบ จึบ เอ้ย เอ้ย อุ้ย เต็มตีนไปดีทุกคน โอ้โห 3 อุ้ย 3 เฮียอะไร 900 นะเนี่ย อื้อหือ บิ๊กวิน 900 ดอกนี้ โคตรสุด อื้อหือ เฮ้ย รอบนี้คือแจกซองปังไม่ไหวนะ ยังไง เฮ้ย นิดเดียวไม่ลงมาวะ เฮ้ย ยังไง ไม่ให้หรอกว่านั่นไง มาแจกเยอะอยู่นะ มันก็ลงติดเกินถ้ามันจะลงยังไง เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทุกคนเพิ่งพูดไปเองประทัดต่างหากนะประทัดอะโอ้โหมาเหอะมาเหอะขอเต็มเต็มเน้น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 อุ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ย อือหือทุกคน1,500 super mega win 1,500ดอกนี้เป็นไง โอ้โหโคตรสวยงามตามท้องเรื่องนะอือหือ ขอหมาย50ไปทุกคน อือหือเฮ้ยทำไมมันหนืดจังเลยอะ จะไม่อยากให้กูใช่ไหม โอ้โหทุกคนโคตรสุดเลยดอกนี้นะอือหือ จากที มา โอ้โห ขอเต็มเต็มเน้นๆนะยังไงยังไง ยังไงโอ้โหทุกคน จะมาไหมเนี่ย เอ้ย ดอกนี้ big win 1,060เห็นไหมทุกคนเราต้องปรับไม้กันไปทีละนิดทีละนิดนะ ถ้าแบบใช้ไม้น้อยๆมันได้นิดเดียวนะ ฮึบ ยังไงล่ะโอ้โห บึ๊บ โอ้โห มา big win 1,000 บาทนะทุกคนยังไงสิโอ้โห3,800ว่ะ อือหือ ไม่ธรรมดาว่ะ จัดมาโอ้โห ยังไงโอ้ย อือหืออยากได้อีกลายหนึ่งอะโอ้โห ยังไงจะแบบ อุ้ยโอ้โห อีกอันเดียวอีกแล้วนะอือหือ ให้จะเต็มแผงโคตรบ่อยเลยอะทุกคนยังไง เอ้ย เกิดไปแล้วเอ้ยดอกนี้เต็มเต็มเต็มไปโอ้โหคูณ10อะทุกคนเอ้ย เมื่อกี้ไม่คิดว่ามันจะคูณ อือหือดอกนี้ 11,300อุ้ย จบเลยคลิปนี้ โอเคทุกคนทุน100 บาทนะอะ โอเคขอลาคลิปนี้ไปได้เพียงเท่านี้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย